หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการเงิน เป็นหนี้สิน ไม่มีดวงโชคลาภ อาจารย์เจนขอแนะนำ เครื่องรางแห่งความรวย หรือเหรียญจีนกู่เฉียน ทำจากหยกแท้ ทุกชิ้นผ่านการคัดสรรมาอย่างดี และผ่านพิธีครบทั้งห้าธาตุ พร้อมเคล็ดลับบูชาเฉพาะบุคคล ท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮงโดยอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนนั้นผ่านการคัดสรรและผ่านพิธีตามธาตุที่เกิด จัดสมดุลธาตุของคุณด้วยสีและรูปทรงของกระเป๋าสตางค์ และที่สำคัญอาจารย์เจนได้นำยันสหัสตธาตุที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยกระตุ้นเงินทองพร้อมทั้งจัดเตรียมเงินขวัญถุงให้เหมาะกับดวงชะตาของคุณ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮง ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์และช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภ ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะเกี่ยวเนื่องจากผู้สูงอายุค่ะ หรือคนที่ป่วย และที่สำคัญนะคะ ใครที่มีคนในบ้านป่วยอยู่ คุณลองเล่นเลขนะคะ บัตรประชาชนผู้ป่วยของคนป่วยที่อยู่ในบ้านคุณก็ได้ หรือใครนะคะที่เพิ่งไปหาหมอไปเสียเงินค่ายามา ลองเล่นเลขนะคะ ที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายดู มีโอกาสมีลุ้นค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้นั่นก็คือ สีขาวและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้นั่นก็คือวันจันทร์และวันพุธ เลขเด่นของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้นั่นก็คือเลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขแปด ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมง และช่วงเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญถวายผ้าไตรจีวร ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นง่ายๆค่ะ จะมาจากเลขเดิมๆเลขเก่าๆ เลขที่คนนะคะ อาจจะมาบอกต่อคุณ แต่มันตรงกับเลขที่คุณเคยเล่น หรือเล่นแล้วเสี่ยงแล้วในงวดที่แล้วไม่ถูก เอาเลขนั้นมาเล่นซ้ำได้ค่ะ มีโอกาสนะคะที่จะออกแน่นอน แต่อาจจะออกช้าสักนิดหนึ่ง จะซื้อหาจะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะ และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือสีส้มและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ นั่นก็คือวันอังคารและวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือเลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขห้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น และช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญกับคนป่วยและโรงพยาบาลค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นโชคนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับบิลค่าไฟฟ้า ค่ามือถือ หรือแม้กระทั่งเลขนะคะ เบอร์มือถือของคุณเอง ก็มีผลต่อผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้นั่นก็คือ สีฟ้าและสีชมพู วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้นั่นก็คือ วันพุธและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้นั่นก็คือ เลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขศูนย์ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญกับคนพิการและบรรพบุรุษค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นโชคที่มาจากเลขเกี่ยวข้องกับผู้หญิงแล้วเลขเกี่ยวข้องกับเด็กเพศหญิงในบ้านค่ะ ถ้าคุณไม่มีลูกหรือหลานนะคะ หรือมีผู้หญิงอยู่ในบ้านก็ให้เล่นเลขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดก็ได้ สีที่นำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือ สีฟ้าและสีน้ำเงิน วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือ วันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือ เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงตรงจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญใส่บาตรอาหารคาวหวานค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝัน แล้วก็เลขลางสังหรณ์ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือสีเหลืองและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้ นั่นก็คือวันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือเลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง เก้าโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงจนถึง หนึ่งทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสทำบุญเกี่ยวข้องกับสิ่งสร้าง การสร้างห้องน้ำ การสร้างกุฏิ การสร้างศาลาไปร่วมบุญ ห้าบาท สิบบาทก็ได้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมาจากโชคจากบ้านเลขที่ที่คุณอาศัยอยู่ ทะเบียนรถที่คุณขับอยู่ และเน้นนะคะ ถ้าอยากให้ถูกตรงๆให้ซื้อกับผู้หญิง และขอให้เป็นผู้หญิงที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณด้วย ก็จะทำให้คุณนั้นมีโชคหนักๆเลยค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือสีชมพูและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือวันอังคารและวันพฤหัส เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือเลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหกโมงเย็น เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ การปล่อยปลา การไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นต้น ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคจากเลขที่เราชอบหรือเลขที่คุณนั้นซื้อประจำ และที่สำคัญซื้อกับผู้ชายนะคะ จะค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างเฮงค่ะ และนะคะอยากจะเน้นสักนิดนึงให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจดตัวเลขที่ชอบเลขที่ใช่ด้วยปากกาสีแดง สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือสีขาวและสีแดง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือวันจันทร์และวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือเลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงและบ่ายโมงตรงจนถึงหกโมงเย็น เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะ การที่คุณนั้นเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ ทำบุญเกี่ยวกับวัดใกล้น้ำก็ดีค่ะ